ทุกคนเจอปัญหานะครับแต่ทุกคนมีวิธีการแก้ปัญหาไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่บางคนก็ทำดีบางคนก็ทำไม่ดี
ครับ
ก็ไม่อยากให้มีปัญหา ถ้าคนทำไม่ดีก็เพิ่มปัญหาเข้าไป
ครับ
<laughs> ถ้าคนทำดีก็มันจะ ปัญหามันจะค่อยๆหายไป
อย่างทำไมอย่างสองคนเจอปัญหาเดียวกันแต่อีกคนหนึ่งแก้อีกอย่างนึงอีกคนหนึ่งแก้อีกอย่างหนึ่งแล้วมัน ผลมันเลยต่างกันมันไอ้ตรงนี้มันเกิดจากอะไรครับ
ต่างกันฮะ เกิดจากสภาพสังคมปัจจุบันเกิดจากอดีตด้วย
ครับ อืม
อดีตที่เขามี เพราะปัจจุบันมันมาจากอดีต
ครับ
การกระทำปัจจุบันเป็นอนาคตไง
อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของที่ว่าปัญญาหรือเปล่าครับ
ใช่
อืม
ความรู้สึก
ความรู้ความคิด
ในอดีตเนี่ย
ครับ
มันมีอย่างเรามาสวดมนต์เนี่ยนะคนสวดไปนานๆเข้าเนี่ย ถ้าอดีตมันมีนะมีเคยปฏิบัติธรรมเคย ฝึกกรรมฐานมาเนี่ยพวกนี้ห่างนะ ไปไว
ครับ
หนีไวหนีจากสังคมได้ไว
อืม
เพราะปัจจุบันมันดึงอดีตเนี่ย
ครับ
ทีนี้ถ้าเราไม่มาสวดมนต์ภาวนาเราไม่รู้หรอกเราก็ไปเรื่อยๆอ่ะ มันไม่รู้ว่ากูเคย บันทึกอะไรไว้ไม่รู้
ครับ
แต่อยู่นะ เราบันทึกทุกลมหายใจอยู่นะไม่ใช่อยู่
อืม
ไม่ใช่ไม่อยู่ เกิดมาก็บันทึกแล้วไงจำความได้ก็บันทึกละ
ครับ
ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงแต่มันเป็นทางโลกซะส่วนใหญ่ ใช่ไหมทั้งดีไม่ดีทั้งเพลิดเพลินใจดีใจเสียใจคับแค้นใจโอ้เยอะแยะไปหมดเลยแต่ละวันอารมณ์มันแปรปรวนไปตามสภาพสังคม เวลาเขาสนุกกับเพลินเขาอะเวลาเขาทุกข์กับเพลินทุกข์กับเขาด้วยนะ <laughs> มันก็เลย ไม่รู้ว่าตัวเองบันทึกอะไรมั่งในอดีตไม่รู้ แต่ถ้าเริ่มมาสวดมนต์อดีตไม่มีแล้วฮะสวดมนต์เนี่ย มีปัจจุบันไปอนาคตละ หนีจากความวุ่นวายทั้งหมดนะหนีจากกิเลสตัณหาอุปทานหนีนะเนี่ยสวดมนต์เนี่ย หนีจากความรู้สึกไม่ดีไม่ได้บันทึกสิ่งที่ไม่ดีเลย อยู่กับพุทธมนต์นะคิดตัว
ครับ
ถ้าสวดตลอดชีวิตมันจะเป็นยังไงอ่ะ
โอ้
โอ้ไม่รู้อะไรเลยคงไม่ใช่หรอก
ครับ อืม
แต่มันทำยากนะมันต้องทนหน่อยนะ ถ้าจะเอาจริงๆต้องทนนะ
ครับ ที่หลวงตาว่ามันหนีหรือมันห่างเนี่ยไอ้หนีภายนอกเนี่ยมันหนีง่ายนี่มันหนีภายในใจเรามันหนียังไงครับ
ถูก มันก็สวดมนต์ให้หนีไง
สวดมนต์ให้หนี
อารมณ์ไม่ดีมันไม่มีนะตอนสวดอะ
ถ้ามันยังมีแทรกมาบ้างเนี่ยอารมณ์นั้นนะ
จะไปดัก มันเดี๋ยวมันก็หาย
อ๋อ
พอเริ่มสวดเพลินๆเดี๋ยวมันก็ไม่มา
ครับ
แล้วมันก็จะนิ่งชนนิ่งแล้วมันไม่มาแล้ว
มันไม่มาไม่รับรู้
โอ้อย่าว่าจะ
ครับ
ความไม่ดีหรือความดีมันยังลืมเลย
อืม
เพราะมันเพลินมันเบา ถ้าได้มีความสุขอะ
ครับ
สุขในการ สวดมนต์สุขในการสวดมนต์ภาวนานั้นนะ ที่เขาว่าสุขจริงๆอะ
ครับ
สุขโอ้โห สุขยังได้นานนะ หลายภพชาติ
ครับ